เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราคิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เวลานั้นก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดียามดีมงคลดี สำหรับชีวิตของเรา เพราะว่ามงคลในพระพุทธศาสนานั้นเป็นมงคลที่เกิดจากการกระทำ กระทำที่ผ่านจากความคิดจากคำพูด จากการกระทำทางกาย โดยเฉพาะหัวใจของพุทธศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สอนเอาไว้ก็คือให้ละชั่ว ทำดีทำจิตใจให้ผ่องใส โดยที่ใช้ภาษาบาลีว่าสัพพปาปัสสะการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนัง การกลั่นจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็หมายความว่า ทุกๆพระองค์เลย ทั้งในอดีตที่ผ่านมานับพระองค์ไม่ถ้วน แม้กระทั่งพระองค์ปัจจุบันซึ่งดับขันธปริพานไปแล้ว ซึ่งโอวาทปาติโมกข์นี้ พระองค์ได้ประทานเอาไว้เมื่อ สองพันหกร้อย กว่าปี ซึ่งที่ผ่านมาช่วง มาฆบูชาที่ผ่านมา พระองค์ได้ประทานเอาไว้ แม้กระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ก็จะตรัสเหมือนกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกท่านที่ได้มาร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ หรือว่ามาทำความดีกันในช่วงนี้ตื่นแต่เช้ากันมา ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การกระทำทุกอย่างก็เป็นไปเพื่อตัวของเราเองเพื่อสร้างสิริสร้างมงคลให้กับตัวของเราเอง เมื่อเราสร้างสิริสร้างมงคลเกิดขึ้นในตัวของเรา ดวงบุญก็เกิดขึ้นในตัวของเราซึ่ง พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำนะซึ่ง ก็อยู่ภาพอยู่ด้านหลังอาตมานะอยู่บนด้านบนศีรษะนะด้านหลัง ท่านก็ได้กล่าวไว้ว่าในตัวของคนเราเนี่ย จะนี่จะมีดวงบุญดวงบาปแล้วก็ดวงไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปอยู่ภายในตัว ซึ่งเกิดจาก การกระทำทางความคิด ทางการกระทำทางวาจาทางการกระทำทาง ทางกายนี่แหละก็เกิดขึ้น อยู่ในตัวเลยถ้าเป็นดวงบุญก็เป็นดวงใสๆถ้าเป็นดวงบาปก็เป็นดวงดำมืดสนิท หรือว่าดวงกลางๆก็ดวงสีเทา ซึ่งสิ่งที่ส่งผลต่อชีวิตของเราโดยตรงก็คือดวงบุญและดวงบาป ดวงบุญก็จะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกนี้ ทั้งเรื่อง คนดีๆเรื่องโลกียทรัพย์ทรัพย์สินเงินทองจะเกิดขึ้นง่ายๆนะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ ต้องการให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองในโภคทรัพย์สมบัติ ก็ต้องสั่งตั้งใจตั้งใจสั่งสมบุญด้วยการทำทานเป็นต้น ส่วนเรื่องบาปอกุศลนั้นก็เกิดจากการทำความชั่วทุกรูปแบบอย่างเช่นไปผิดศีลหรือประกอบมิจฉาวาจี อาชีพที่ต้องห้ามที่พระพุทธเจ้าห้ามเอาไว้คือค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้ายาค้ายาเสพติดเป็นต้นตรงนี้ก็ต้อง ให้เว้นเด็ดขาดหรือว่าอบายมุขทุกประเภทเช่นการพนันดื่มเหล้า เที่ยวกลางคืนเกียจคร้านในการทำงานพบมิตรชั่วพวกนี้นะ ก็ทั้งหมดทั้งปวงมีผลต่อชีวิตของเราโดยตรงเลยเพราะฉะนั้น อย่าไปเสียเวลาในการที่จะต้องให้หมอดูทั้งหลายมาดูดวงของเราเพราะว่าดวงแต่ละคนก็มีอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะผู้ที่จะสร้างดวง ก็คือตัวของเราเอง